สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง สำหรับคลิปนี้ปุ้ยมีไม้ประดับใบด่างลายจุดสวยๆ ทรงพุ่มกระทัดรัด ปลูกได้ทั้งในกระถาง หรือจะเลี้ยงในน้ำในแจกันก็ได้เจ้า ตี้สำคัญปลูกง่ายเลี้ยงบ่ยากเลย พื้นที่เขตร้อนชื้นอย่างบ้านเฮาปลูกได้ทุกภาคเลยเจ้า สำหรับต้นไม้ประดับตี้ปุ้ยจะมาแนะนำในวันนี้มีจื้อเรียกว่าต้นไผ่ฟิลิปปินส์เจ้า เป็นต้นไม้ประดับใบสวยในกลุ่มสกุลเดียวกันกับต้นวาสนาเลย แต่ลักษณะลำต้นของเขาจะเป็นพุ่มขนาดเล็กกระทัดรัด ชอบสภาพอากาศร้อนชื้น พื้นที่ร่มรำไร แต่ก็จะมีก๋านชะงักก๋านเจริญเติบโตเล็กน้อยในช่วงฤดูหนาวตี้มีอุณหภูมิต่ำมากๆเจ้า แต่ปุ้ยก็มองว่ามันบ่ใจ้ปัญหาหรือผลกระทบร้ายแรงอะหยังเลย เพราะในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทย อุณหภูมิก็บ่ได้ลดต่ำต่อเนื่องยาวนานเนาะ เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ของประเทศไทยก็ปลูกได้สบายๆเลยเจ้า สำหรับต้นไผ่ฟิลิปปินส์นี่นะเจ้า เขาก็มีหลากหลายสายพันธุ์เลยเหมือนกั๋น ตี้ปุ้ยนำมาหื้อดูนี่ก็เป๋นสายพันธุ์ด่าง จะสังเกตได้จากลายบนหน้าใบตี้มีพื้นใบเป๋นสีเขียวเข้มมันเงาแบบนี้ แล้วก็จะมีจุดสีเขียวอ่อนอมเหลือง กระจายอยู่เต็มทั่วทั้งใบเลย สวยมากๆเจ้า และจุดเด่นของสายพันธุ์ด่างนี่อีกอย่างนึ่งก็คือเขาจะมีทรงพุ่มตี้เตี้ยกระทัดรัด ลำต้นจะแตกเป๋นกอได้ใหญ่กว่าสายพันธุ์อื่นๆเจ้า เฮาจึงนิยมตี้จะนำมาปลูกเลี้ยงในกระถาง หรือว่าจะตัดกิ่งชำเลี้ยงในน้ำก็ได้เจ้า นอกจากจะนำมาปลูกประดับตกแต่งบ้านและสวนแล้ว ก็ยังนิยมตี้จะนำมาปลูกเป๋นไม้ตัดใบ เพื่อนำไปประดับจัดประกอบช่อดอกไม้เป๋นธุรกิจสร้างรายได้แหมตวยเจ้า ซึ่งก๋านปลูกเลี้ยงก็แสนจะง่ายเจ้า ต้นไผ่ฟิลิปปินส์ชอบดินร่วน หรือว่าร่วนปนทรายก็ได้ แต่เน้นหื้อมีความโปร่งระบายน้ำได้ดี ก็จะมีก๋านเจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อนชื้น พื้นที่ร่มรำไร ตี้มีอากาศพัดถ่ายเทสะดวก ความชื้นปานก๋างไปจ๋นเถิงความชื้นสูงเลยเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็จะเน้นวัสดุปลูกตี้เก็บกักความชื้นได้ แล้วก็ระบายน้ำส่วนเกินได้เร็ว และสามารถหดน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นได้ทุกวันเลยเจ้า และสำหรับวันนี้ปุ้ยก็จะมาปลูกต้นไผ่ฟิลิปปินส์ตี้ชำขยายพันธุ์เอาไว้สองต้นนี้หื้อหันถึงวิธีก๋านเตรียมกระถาง วัสดุปลูก ขั้นตอนก๋านปลูก แล้วก็วิธีก๋านดูแลปลูกเลี้ยงหื้อสวยงามตวยเจ้า ไปดูกั๋นเลย ซึ่งวันนี้ปุ้ยก็จะปลูกทั้งสองต้นรวมกั๋นในหนึ่งกระถางเลย เพราะฉะนั้นปุ้ยก็จะใจ๊กระถางพลาสติกขนาด 5 นิ้วใบนี้เลยเจ้า ขั้นตอนแรกนี่นะเจ้า เฮาก็จะใส่วัสดุรองก้นกระถางไปก่อน เพื่อจ้วยหื้อกระถางของเฮาระบายน้ำได้ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นเนาะ ปุ้ยก็จะใจ๊วัสดุเป๋นกาบมะพร้าวสับแบบนี้เจ้า สำหรับวัสดุปลูกก็จะเน้นเก็บกักความชื้นได้ดีพอสมควร แต่จะต้องโปร่งระบายน้ำได้ดี นี่ก็เป๋นดินผสมตี้มีส่วนผสมหลักๆ ก็คือกาบมะพร้าวสับ เหล็ก พีทมอส แล้วก็เพอร์ไลท์ ถ้าหากต้องก๋านสูตรวิธีทำละเอียดสามารถย้อนดูคลิปวัสดุปลูกไม้ประดับตี้ปุ้ยทำไว้ได้เลยเจ้า ระหว่างตี้เฮาปลูก ปุ้ยก็จะโรยสตาร์เกิลจี สารป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชลงไปตวยเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มธาตุอาหารพืชด้วยปุ๋ยละลายจ้าออสโมโคสูตรเสมอแบบนี้ลงไปตวยแหมนิดหน่อยเจ้า นี่เจ้าเสร็จแล้ว และนี่ก็เป๋นขั้นตอนวิธีก๋านปลูกต้นไผ่ฟิลิปปินส์ด่างในกระถางสวยๆ ต้นไผ่ฟิลิปปินส์จัดเป๋นไม้ประดับใบสวยตี้ปลูกเลี้ยงบ่ยากเลยเจ้า ลักษณะลำต้นก็เป๋นพุ่มเล็กกะทัดรัด ปลูกได้หลากหลายรูปแบบเลย ก็เป๋นอีกหนึ่งไม้ประดับตี้น่าสะสม ปลูกประดับบ้านประดับสวนกั๋นนะเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามปุ้ยตี้ช่องเล่าสู่อู้กำเมือง ทางเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบโตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ดีลืมกดติดตามตวยนะเจ้า